ต้องทำความสะอาดห้องขังทุกวัน วันนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาโดนขังเลยแฮะ เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยยังไม่เกลี้ยงเลย นี่โอ้โห ปืนเพียบเลย ไม่ได้ใช้เลยสนิมกินหมดแล้วมั้งเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ เจ้าหน้าที่สองคนเป็นไงมั้งเนี่ย ฮึบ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  เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องรับแจ้งเหตุก่อนนะจอร์จวันนี้พวกเราเป็นตำรวจอะวุ่นวายมากเลยอะ
ฮึบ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 
ใครมาฮึบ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 แถวนี้
ฮึบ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 อ้าวว่าไงพี่ฝน
อ้าว พี่เอก กวาดบ้านถูบ้านเฮ้ยไม่ใช่กวาดถูโรงพักเสร็จหรือยังอะ
ใช่แล้วพี่เอกก็ต้องทำความสะอาดโรงพักด้วยไง
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่เปล่าอะ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ รับแจ้งเหตุมาพวกเราจะต้องออกไปออกตรวจบริเวณโดยรอบของเมือง
หืม
Brookhaven นะ
เมือง Brookhaven เหรอ
ใช่ใช่ต้องออกตรวจก่อนเพราะว่าตอ้นนี้ในเมืองเราอ่ะดูท่าทางจะมีผู้ร้ายเยอะมากเลย
โอ นี่ก็มีคนมารับแจ้งอยู่ตลอดเวลาเลยพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่มีคนมาแบบตลอดเวลาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบออกตรวจก่อนนะ
ได้เดี๋ยวพี่เอกเอารถก่อน
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะรถพี่เอกอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอกเอารถด้วย ว่าแต่ว่าเราจะไปตรวจโซนไหนกันก่อนดีอ่ะ
เราจะต้องออกไปตรวจแบบโซนที่อยู่บริเวณในเมืองก่อนนะดิ
โซนบริเวณในเมืองนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ้าวพร้อมแล้วพี่ฝน
เอาพี่เอกก็นำไปก็แล้วกัน
ไปทางนี้ละกันนะ
ในเมืองมีความวุ่นวายเยอะมากเลยนะเพราะว่าที่เนี่ยคนเริ่มเยอะมากแล้วอะ
หรอเฮ้ยนั่นขอโอ้เกือบไปโอ้โห
โอ้โหดูสิเห็นไหม
โอ้รถตัดหน้าพี่เอก
วุ่นวายมากเลยในเมืองเราจะต้องแบบคอยตักเตือนพวกเขาด้วยนะว่าให้เดินแบบข้ามทางม้าลายอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนพี่ฝน
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะ
บ้านเป็นไงมั่งนะกลางค่ำกลางคืนต้องระวังโจรอุ้ย
นี่แถวนี้มีม้ายูนิคอร์นด้วยอ่ะ
อ้าวทำไมมีม้ายูนิคอร์นมาโผล่แถวนี้ล่ะ
ดูดิมีม้ายูนิคอร์นอยู่แถวนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าอ้าว
โอ้บ้านรวยไง เขาปิดบ้านแล้วเขากลัวโจรไง
เขาปิดซะแล้วเดี๋ยว ใช่ใช่เขากลัวโจรแต่ว่าเราเป็นตำรวจไง
บ้านคุณออมไงบ้านคุณออม
เดี๋ยว กดติ๊งตองก่อน
กดติ้งต่องก่อน
กดติ๊งตองก่อน เราเป็นตำรวจนะคะ มาดูแลความเรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวเราเป็นตำรวจ
อ้าวเขาล็อกประตูปิดมา
อ้าว ปิดม่านด้วยโธ่ เราเป็นตำรวจคุณ
อ๋อเขาเปิดประตูให้เข้าไป
อ๋อเปิดประตูให้เข้าไปขออนุญาตเข้าไปในบ้านหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้โอเคขอบคุณครับ
เข้าได้ไหมคะ เข้าได้หรือเปล่าเรามาตรวจความเรียบร้อย คุณที่นี่มีโจรผู้ร้ายหรือเปล่า
มีโจรผู้ร้ายหรือเปล่าครับ
ดูท่าจะไม่มีนะเนี่ย
ไม่มีใช่ไหมครับ
อ๋อดูท่าจะไม่มีงั้นพวกเราก็ไปกันต่อดีกว่า
งั้นขออนุญาตนะครับผมไปก่อนนะครับ
ไปพวกเรา ไปตรวจความเรียบร้อยที่อื่นต่อ
ตรวจความเรียบร้อยที่อื่นต่อ
ใช่ใช่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
อ้าวพี่ฝน
บ้านหลังนี้หลังนี้หลังนี้
ทำไมรถพี่เอกไม่วิ่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำมันหมดอ่ะ
น้ำมันหมดอีกเหรอ
เฮ้ยพี่รถพี่เอกน้ำมันหมด
ทำไมรถน้ำมันหมดอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมรถน้ำมันหมดล่ะรถจ๋า
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวผิดคัน
อ้าว นั่นมันรถพี่เอกพี่ฝนรถพี่เอกไปทำไม <laughs> เหมือนพี่ฝนจะเอารถพี่เอกไป
ผิดคันนะนี่
รถพี่เอกผิดคันเลยเดี๋ยว
ผิดคันผิดคันพี่ฝนล็อกรถไว้อะดิ
เอาอีกคันมาใหม่ล็อกรถมันก็ว่าแล้วทำไมขึ้นแล้วไปไม่ได้
ไปไปเร็วไปเร็วไปเลย
เอาไป
ดูบ้านนี้ต่อดูบ้านนี้ต่อ
บ้านนี้เป็นไงมั่งบ้านนี้เป็นไงมั่ง
นี่จอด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 
จอดจอดจอด
ไปดูความเรียบร้อยในบ้านก่อน
เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
มีใครอยู่บ้านบ้างหรือเปล่า
โอ้บ้านล็อกเรียบร้อยไม่เป็นไรนะบ้านล็อกเรียบร้อยอยู่
ถ้าบ้านล็อกเรียบร้อยก็แสดงว่าที่นี่น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วล่ะหรือไม่ก็นอนหลับพักผ่อนกันไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว พี่เอกเอาไฟฉายมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆบ้านให้เขาหน่อย
เออดีก็ดีเหมือนกัน
นี่ไฟฉายมาไฟฉาย
ไฟฉายนะไฟฉาย
นี่ส่องดูรอบบ้านดิ
เนี่ยส่องดูดิ
ยังปกติดีไม่มีโจรไม่มีโจรใช้ได้ใช้ได้ไม่มีโจรไม่มีโจร
มีไหมมีโจรไหมมีโจรไหม เดี๋ยวไปส่องดูหลังบ้านก่อนส่องดูหลังบ้านก่อน
ไม่มีโจรไม่มีโจร เฮ้ยมีน้องคนนี้ขอตามมาดูเราด้วยนะพี่ฝนขอดูเราปฏิบัติหน้าที่
เฮ้ยหลังบ้านเดี๋ยวหลังบ้านไม่มีใครไม่มีใคร
ไม่มีใครใช้ได้ไม่มีใครใช้ได้
กล้องวงจรปิดข้างหลังยังทำงานอยู่
หรอ
ได้อยู่ได้อยู่
กล้องวงจรปิดยังทำงานอยู่หรอ
ใช่ใช่ใช่กล้องวงจรปิดหลังบ้านยังทำงานอยู่
หรอเดี๋ยวเอาละบ้านล็อกอยู่โอเคพี่ฝนใช้ได้ใช้ได้
โอเคไหมโอเคไหม
ใช้ได้อ้าวนี่เขาตามมาดูเราด้วยนี่เราต้องแบบ
ใช้ได้นะ ไหนไหน
ตะเบะก่อนหนึ่งที
ไหนไหนตะเบ้เหรอ
ตะเบะแล้วตะเบะแล้วเรียบร้อย
โอ้ เดี๋ยวไหนไหนอันไหนท่าไหนตะเบ้เนี่ย
ตะเบะสลวด
อันไหน
ตัว S ตัว S
อยู่ไหนอันนี้เหรออ๋อตะเบะตะเบะตะเบะโอเค
เอาไปเราเข้าไปดูในเมืองกันดีกว่าพี่ฝน
ทุกคน เข้าไปดูในเมืองนะตรวจความเรียบร้อยในเมืองต่อ
ไปตรวจความเรียบร้อยในเมืองต่อไป
ไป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 กันต่อดีกว่า
ตรวจความเรียบร้อยในเมืองต่อเฮ้ย
ตรงแถวสนามบินมันมีโจรผู้ร้ายอะไรเปล่าอ่ะ
จะลงไปดูเหรอ
น่าจะต้องลงไปดูหน่อยนึงนะ
เดี๋ยวขอลงไปดูนิดนึงนะ
เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนดีกว่าเปิดไฟตรงไหนเดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟแล้วเรียบร้อย
โอ้ ก็ว่าแล้วทำไมมันมืดมืด
มืดมืด
นี่ตรงสนามบินไม่มีนี่เราเข้าไปตรงที่ตรวจคนเข้าเมืองดีกว่า
มีอะไรไหม ที่ตรวจคนเข้าเมืองเหรอ
ใช่แล้ว
มันจะมีไหมอ่ะตรวจคนเข้าเมือง
โล่งนะพี่ฝนไม่มีอะไรนะ
มีอะไรไหม
ตรงนี้ไม่มีอะไร
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกตรวจตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแยกๆกันไปมั่งเดี๋ยวพี่ฝนไปดูตรงแถวแถวร้านบุ๊กร้านขายหนังสือพี่เอกดูแถวโรงแรมนั่นก็แล้วกันนะ
อ่าฮะ ได้งั้นเดี๋ยวพี่เอกลงตรงโรงแรมนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยโทรหากัน เดี๋ยวพี่ฝนดูแถวแบงก์ก่อน นี่
เอาละเดี๋ยวเดินตรวจตรงนี้หน่อยดีกว่า ว่าแต่ว่า หลังโรงแรมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะดูท่าทางเฮ้ยมีโจรขโมยหรือเปล่า โอ้ยยังมีเด็กๆมาขี่ม้าเล่นอยู่แถวนี้เลยมากัน2คนด้วยระวังนะหนูๆ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนนะครับ เอาละหลังโรงแรมไม่มีอะไรนะ ตรวจทานเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปด้านหน้าซะหน่อยขอเดินดูข้างหน้านิดนึงนะทุกคน โอ้ตอนนี้ ขอขึ้นรถดีกว่าขับเร็วกว่านี่ส่องไฟฉายไปด้วย บ้านหลังนี้มีคนอยู่แล้วเอาละไม่เป็นไรตรงนี้ล็อกอยู่ ไม่น่าสงสัยอะไรเลย เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ reception เดี๋ยวเจ้าของร้านไปไหนอ่ะคุณเจ้าของร้านครับ คุณเจ้าของโรงแรม ไปไหนกันนะ หรือว่าออกไปซื้อกาแฟกินกันเนี่ย เฮ้ยไปตรวจในเมืองต่อดีกว่าเรา
เช้าพอดีเลยอ่ะ โอ้โหเช้าพอดีเลยเดี๋ยวโทรหาพี่เอกหน่อยดีกว่า อยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย ใครโทรศัพท์มาเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ก่อนรอแป๊บหนึ่ง
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
รอหยิบโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะปึ๊บ
ไม่รับสายสักทีแค่
รับสายแล้วนี่ไง
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงกำลังรับสายอยู่บนถนนหน้าโมเตลอ่ะเดี๋ยวจะ
บนถนนหน้าโมเตลเหรอ
เดี๋ยวพี่จะไปแวะกินกาแฟก่อนนะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมันตาม GPS ไปได้แป๊บนึง
ตาม GPS เหรอ
ใช่ใช่ตาม GPS ไปได้จอร์จนายจับ GPS ให้ดีนะ
GPS ที่ไหนอ่ะ
อ๋อนั่นไงพี่ฝนเจอพี่เอกแล้ว GPS ดึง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 อยู่ตรงนั้นน่ะ
ดึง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 อะไรกัน
ใช่ใช่นั่นไง GPS ดึงดึงเนี่ยเจอแล้ว
ดึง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 อะไรกันไหนดูดิ
นี่ไง GPS ดึงดึงอยู่บนหัวน่ะ
ไหนอ๋อมีอยู่บนหัวอย่างเงี้ยเหรอ
อันไงบนหัว ใช่แล้วถึงแล้วเจอแล้วโอ้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันดีอย่างนี้นี่เอง มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมีใครโทรมาอีกอ่ะ
ใครโทรมาหาเราเหรอ
ใครโทรมาเต็มเลยคราวนี้โอ้โห
ใครโทรมาหาเราวิต้องการความช่วยเหลือด้วย
ต้องการความช่วยเหลือเหรอ
เอานี่ไงคุณต้องการความช่วยเหลือจากเราเหรอ
ต้องการความช่วยเหลือเหรอครับ
มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะเอานี่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนี่นะ
ฮะ อ้าวนี่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเหรอโอ
ตำรวจนอกเครื่องแบบนี่ไงโปลิสเหมือนกันเลย
้ ใช่แล้วพี่ฝนเขากำลังตามสืบเรื่องแก๊งค้าสัตว์อยู่แน่เลยเนี่ยดูดิใส่หางสัตว์ด้วย
แก๊งค้าสัตว์เหรอโอ้
อืม
เนี่ยเอาขนมมาให้พวกเรากินด้วยดูท่าทาง
อ๋อโดนัทมาด้วยเหรอ
กลัวพวกเราจะหิวแน่นอนเลยอะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอเอาอะไรไปกินก่อนนะอาหารเช้าหน่อย
พี่ฝนก็หิวเหมือนกันที่เช้าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยอะ
โอ้ยขอนั่งกินก่อนนะไม่ไหวแล้วโอ้โหทำไมต้องนั่งท่านี้
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปกินดีกว่า
นั่งกินข้างนอกแล้วกัน
โอ้ จอร์จนายหิวหรือเปล่าพี่ฝนจอร์จก็หิวเหมือนกันอะ
อ
เดี๋ยวเราออกืไปนั่งกินอาหารนอกร้านกันดีกว่าไม่ไหวแล้วหิวมาก
ม ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ยกินยังไงล่ะเนี่ยคราวเนี้ย
กินยังไงเหรอ กิน
กินยังไงอะเนี่ย วางไปสองจานแล้ว
กินอย่างนี้กินอย่างนี้ งำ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 กินอย่างนี้กินอย่างนี้งำงำ
อ้าว งาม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 พี่เอกวางมาสองอันเลยเนี่ย
โอ้ย อร่อยมากอร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆนะเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลย
ไปพี่เอกเร็วเดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยในเมืองกันต่อ
ขึ้นถูกคันมาน่ะ
ถูกคันแล้วถูกคันแล้ว
เอาไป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 ดูความเรียบร้อยในเมืองนะ
ฟากไหนที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปอ่ะ
บ้านหลังไหนล่ะทางนู้นไงทางโบสถ์ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่ว้ายบ้านหลังนี้รวยน่าดูเลยอ่ะมีสระว่ายน้ำด้วยข้างบนเห็นป่ะ
ไหนไปดูดิ
ไปเยี่ยมเขาข้างบนหน่อยดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ ไปตรวจดูความเรียบร้อยในอพาร์ตเมนต์หน่อยดีกว่า
ไหนอะ
นี่ไงอพาร์ตเมนต์เนี่ย
อพาร์ตเมนต์เหรอ
ใช่ใช่อพาร์ตเมนต์สุดหรู
ดูซิข้างบนเป็นไงมั่ง
ตรวจความเรียบร้อยข้างบนหน่อยดีกว่า ดูซิว่าลูกบ้านเมือง Brookhaven ของเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวกดกิ่งก่อนกดกิ่ง
อันนี้บ้านของคุณเฟิร์สนี่เองสวัสดีครับคุณเฟิร์ส
กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง
คุณเฟิร์สอยู่ไหมครับ
คุณเฟิร์สคะ ฮัลโหล
คุณเฟิร์สอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเปิดไฟส่องดูดิ
คุณเฟิร์สคะ
พี่ฝนเหมือนเขาจะไม่อยู่บ้านนะ ข้างในปิดไฟหมดเลยอ่ะ
ปิดไฟหมดเลยเหรอ
ใช่ปิดไฟหมดเลยเนี่ย พี่เอกส่องขนาดนี้แล้วดูดิดูหน้าดิ
งั้นเขาคงอาจจะแบบไปเที่ยวข้างนอกหรือไม่ก็อาจจะยังไม่ตื่นก็ได้มั้ง
น่าจะอย่างนั้นน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวนะดูท่าทางเขาน่าจะเป็นเหมือนกับ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์อะไรนี่เปล่า
พี่เอกว่าน่าจะเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่าง เอาไปไป
เออน่าจะเรียบร้อยดีอะไปพวกเรา
เออ ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วล่ะ นานๆเราจะได้เป็นตำรวจสักทีนะปกติเป็นโจร
อุ้ยตกใจ ตกใจหมดเลย โอ้ อยู่ดีๆก็มีประชาชนมายืนใส่หน้ากากนะ
เขาก็มาดูพวกเราไงว่าพวกเราอ่ะปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามกฎระเบียบเมืองหรือเปล่าไง
อ๋อ นั่นไง นั่นไงพี่ฝน
ฮะ
ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นไปดูอ่ะ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ
ที่สุดท้ายแล้วใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแปลกแปลกแปลก
นี่ FBI อ่ะ
ทำไม FBI มาอยู่อะไรแถวนี้
FBI
FBI มาอยู่อะไรแถวนี้
FBI มาทำอะไรแถวนี้ครับ สวัสดนี่หน่วยสวัสด
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยแถวนี้มันมีเหตุการณ์อะไรไม่ปกติเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันหน่วยสวัสดเหรอ
มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ ต้องทำความเคารพก่อน สวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าหน่วยสวัสดิ์แถวนี้มีอะไรไม่ปกติหรือเปล่า
ปึ๊บ
เฮ้ยดูท่าทางจะยังไงเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยนี่ นอกเครื่องแบบเต็มเลยเมืองนี้
เออใช่นอกเครื่องแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ นอกเครื่องแบบเต็มเลย ต้องทำความเคารพ ฟับ
มีคนร้ายเหรอไปจับเหรอไปดิไปจับที่ไหนหรือไปช่วยกันไปจับ
ไปจับ ไปจับ ได้ ไป
เป็นคนบ้าด้วยเหรอได้เลยได้เลย
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถไปเร็วอ้าวผิดคัน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ผิดคัน
คันไหนเนี่ย
ผิดคัน ผิดคันพี่ฝน
ตามเข้าไปตามเข้าไป
ตามตาม
เร็ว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 
เร็ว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 
ตามเร็ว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 
เฮ้ย ไม่ได้แล้วทุกคน
มาทำให้เมืองของเราเกิดความเสียหายไม่สงบสุขแบบนี้เราจะต้องตามจับ
ไหนไหนไหนอยู่ไหนครับ
ไหนไหนไหนหน่วยสวัสดิ์
โอ
ทางไห้นทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
เฮ้ย มีคนขึ้นไปอยู่ข้างบน
ไหนเอาแย่แล้ว
นั่นไง นั่นไง มีคนขึ้นไปอยู่ข้างบน
เดี๋ยวต้องเอาบันได ก่อนบันไดปีนเดี๋ยวต้องขึ้นไปช่วยเขา
เฮ้ย อย่าคิดสั้นลงมา
อย่าเดี๋ยวปีนบันไดก่อน
ลงมา ลงมาลงมา
ลงมาลงมา เดี๋
ลงมา ลงมา นี่นี่นี่
ยวเราขึ้นไปช่วยเราขึ้นไปช่วย
นี่นี่ลงมา ลงมา ลงมา
ลงมาได้แล้ว
ลงมาลงมา ลงมา นี่นี่ผม
ลงมาได้แล้วเราขึ้นมาช่วยแล้วเราขึ้นมาช่วยแล้ว
ปูที่นอนไว้แล้ว ผมปูที่นอนแล้วโดดเลย
อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้น
โดดเลย โดดเลย โอ้ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่พี่ฝนนี่
อย่าคิดสั้นอ้าวเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ย โอ้ โอ้ย
ย ไม่ เดี๋ยวเรากลับไปเอารถเราก่อน
โอ้โดนแบนนะกระเด็นออกมาหมดเลยอ่ะ
ทำไมเราโดนแบน
นั่นน่ะสิ
ไม่นะ ไม่นะเป็นไปไม่ได้
ร
เราเป็นตำรวจนะ
ถคันไหนเนี่ย
นี่รถเราอยู่นี่
หลังไหนเนี่ย
เราเป็นตำรวจ
โอ้ยโดนแบนเฉยเลย
โอ้
คุณตำรวจโดนแบนเลยอันนี้
เราเป็นตำรวจเราเป็นคนดีนะ
ถูกจับเหรอ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวยังไงโจร ต้องเอาอันนี้ก่อนพี่เอกมาเลยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไหนอะ
ไม่ได้การแล้วเราจะต้องเอาอันนี้ก่อน
เราจะต้องเอา
เราจะต้องเข้าบ้านเขาให้ได้เลย
นี่เราจะต้องเอาดัมเบลขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่ผิดอัน
นี่
เรา
เลย
ต้องเอาที่จับ
หลบ ไปหลบไป
เราต้องเอาที่จับใช่ไหม
หลบหน่อยหลบหน่อย
หลบอะไรอ่ะ
หลบพี่ฝนหน่อยดิหลบพี่ฝนหน่อย นี่นะจับได้แล้วจับเลยไปเลยเร็วจับจับจับดิจับ
จับได้ เขาหนี <laughs>
จับจับ
เขาหนีแล้วเฮ้ยไม่ใช่คนละตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นเขาออกมาให้จับแล้วเขาออกมาให้จับแล้วมา
จับจับ จับจับเลยนี่ไม่ใช่พี่เอกนี่
เขาออกมาให้จับแล้วเขาออกมาให้จับแล้ว
เขาไม่ออกมาดิเมื่อกี้อุตส่าห์จับได้แล้วอ่ะพี่เอก
เขาหนีไปแล้วดันพี่เอกเข้าไปเดี๋ยวพี่เอกตาย
โอ้อุตส่าห์จับเขาได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาหนีอ่ะ
อุ้ย เขาหนีเราอ่ะทำไงดีอ่ะ
เขาไม่ยอมให้เข้าอ่ะ
นายต้องพาเราเข้าไปด้วยนาย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เขากันเราออกมา
โอ้ทำไมเนี่ย
แต่ที่เหลือเข้าได้
หมายความว่ายังไง หมายความว่าพวกเรานี่ไงจับได้แล้ว
จับใครอ่ะ
จับได้จับนี่ไง จับได้แล้วขอจับหน่อย ไม่ยอมให้เราจับดูสิ
เขาไม่ยอมให้เข้าอ่ะ
ไม่ยอมให้เราเข้า
เข้าไม่ได้จริงๆพี่ฝนแบบติดเลยอ่ะสุดเลย สุดจากข้างบนยันข้างล่างเลยเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
เราจะต้องจับเขาให้ได้เนี่ยดูสิ อุตส่าห์เป็นตำรวจทำความดีแต่โดนผู้ร้ายแบนซะได้โธ
จับไม่ได้ทำไงดี
่ ดูดิพกอาวุธซะด้วย
นี่ เราต้องเข้าไม่ได้อ่ะ
จับ ไม่ต้องจับให้ได้
เราเข้าไม่ได้พี่ฝน พี่เอกว่ารถมันอาจจะคันเล็กไปเดี๋ยวพี่เอกเอารถคันใหญ่กว่านี้ออกมาแล้วกันนะ
ยังไงก็เข้าไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลยเหรอนี่มาแล้วพี่เอกเอารถคันใหญ่เข้ามาแล้ว
เข้าได้ปะ
ไม่รู้ เพื่อนหลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อยมาแล้ว
เข้าไม่ได้อะ
<laughs> เข้าไม่ได้ทุกคน มา ขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้ขึ้นรถมาโดยละม่อม
ต้องจับให้ได้เลยอ่ะ
ขึ้นรถมา <laughs> ขึ้นรถมาเร็วทุกคนนี่ขึ้นรถมาอ้าว เฮ้ยพี่เอกเข้าไปได้ครึ่งคันแล้วอ่ะ
แล้วโดดเข้าไปได้เปล่า
ไม่ได้
เนี่ยพยายามมาแล้วอ่ะไม่ได้อ่ะดูดิ
เข้าแล้วเข้าไม่ได้โอ้โหดูเขานั่งกินสบายใจ้เฉิบอ่ะ
โอ หมายความว่าสงสัยวันนี้เราคงต้องปล่อยเขาไปก่อนละมั้ง
ใช่เราน่าจะต้องปล่อยเขาไปก่อน
แย่จริงๆเลย
เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำแผนมาบุกจับกุมใหม่คราวหน้า
ถูกต้องคราวหน้าต้องจับเขาให้ได้
เฮ้ยโอเควันนี้เราไปกันก่อนดีกว่าพี่ฝน
Yes sir.
Yes sir อ้าวรถพี่เอกหาย